น้องวิทย์คิดว่า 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 สอนนกนะฮะ สอนนก สอนนกให้พูดชื่อ ต้องสอนทุกวัน มันน่าจะพูดชื่อเราได้ ต้องฝึกฝน เชื่อว่าสัตว์ฝึกได้